แต่เฉพาะงัวในประเทศไทยเฮานี่พี่น้อง ประมาณ แปดล้านเก้าล้านตัวบ่ขาดหรอกครับตอนนี้ เอ่อเฉพาะงัวในประเทศไทยเฮาเฮานี่ก็ถือว่าล้นตลาดแล้วครับ เอ่อซึ่งก็เป็นสาเหตุหลักๆที่เฮ็ดให้งัวราคา ถูกราคาตกต่ำอยู่ช่วงนี้ แต่ว่าก็บ่รู้ว่า อ่าท่านรัฐบาลเพิ่น คิดอิหยัง มีนโยบายที่สิไปนำงัวจากเอ่อประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาอีก มันสิได้ประโยชน์อิหยังพี่น้อง นอกจากซ้ำเติมให้เกษตรกรเฮา เอ่อย่ำแย่ลงไปอีก เพราะฉะนั้นผมก็ขอแสดงจุดยืนครับพี่น้อง คัดค้านนโยบายการปลดล็อกการนำ เข้าวัวและ เอ่อควายจากประเทศเพื่อนบ้านเนาะพี่น้อง ผลประโยชน์ตกอยู่กับ นายทุนแค่ไม่กี่คนเนาะอ่าคนซื้อคนขายบ่กี่คนดอกที่ได้ประโยชน์ แต่ว่าคนเสียหายเกษตรกรทั้งประเทศครับพี่น้อง ขอคัดค้านครับผม มันอยู่บ่นี่เรื่องใดรถ
แม่น
ฮะ
จักมันบ่ครับ
<laughs> เดี๋ยวเพิ่งหรือมันหรือมันพี่เสือ
เป็นอ่างลางอยู่ไหมแต่ว่า
จังวะ
ว่ามันคืออยู่ล่ะ
ถ้าแม่นมันเนี่ยก็ลูกแรกครับพี่น้อง แต่ว่าห้อยโลดเพิ่น บ่มั่นใจ
ครับบ่มั่นใจว่างัวสาวโลด
ครับแม่นางเปิดให้พี่น้องเอ่อ ท้องว่างเปิดเท่าใดโลดแม่นาง
เปิดสิบเจ็ดห้าร้อยครับ
สิบเจ็ดห้าร้อยสูงก็สิประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกนั่นแหละพี่น้อง
หู้ครับเชื่อง
หูเนาะ
ครับจับใส่ไว้
ครับ เครื่องดำพี่น้อง
มือไหนเท่าไรจะ
เครื่องดำ
ไปส่งให้ ที่เรียกไปถ่า
บดครบเครื่องครับพี่น้อง สิบเจ็ดห้าร้อยเนาะ
ครับผมเอิ้นซื่อๆดอกครับ
ครับ พี่ดีปันยังพี่น้องน่าสงสัยอยู่พี่น้องของลงเนี่ย <laughs> เอาไปรุ่นเอาครับ เอาละกะ
อันนี้ก็ม่านกันครับ
ฮะ
อันนี้ก็ม่าน
อันนี้มัน จักเดือนตัวนี้มัน
ประมาณสี่เดือนครับ
สี่เดือน วัวไทย ก็สิมันสมตัวมาเนาะ
ว่าคอยจะแบกไปเลยเดี๋ยวนี้
สูงก็สิประมาณร้อยยี่
สองพันห้าครับ
เปิด สิบสองห้าร้อยครับแม่มันสี่เดือน อ่ะเบิดแล้วบ่ละ เฉลี่ยตัวนี้เป็นแม่นางหรือแยกลูกตัวนี้แม่แยกลูกเนาะ
แยกลูกออกครับ
ครับ สิประมาณร้อยสามแปดนี่ละไทยพี่น้อง เปิดเท่าไหร่เล่
เปิดเจ็ดพันห้าครับ
เจ็ดพันห้าร้อย ต่อได้ เออเจ็ดพันห้าหมื่นเจ็ด
ครับผม
<laughs> พี่น้องสิรูปอัน <laughs> ญาติกันเด้อว่าเจ็ดพันห้า หมื่นเจ็ดห้าร้อยครับพี่น้องอ่ะมาต่อเอา เบิร์ดแล้วเนาะ
ครับผมมือแล้วครับ
อ่ะเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่สามสอง
สี่สามสอง
ห้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับ
ห้าเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
ครับผม
มาโหลดบ้านม่วง อ่ะโอเคครับผมมีสามตัวเนาะมือนี้เนาะอ่ะฝากพี่น้องครับ ครับผม ผู้ใหญ่ผู้ใดเนาะนี่แดงครึ่งๆอยู่นี่
ห้อยหยังก็นอซื้อนะเพิ่นขายแล้ว
ครับ
เพิ่นขายแล้ว แต่ว่าเพิ่นขายเท่าไหร่บุนี่ตัวนี้
ห้อยเตี้ยไปทางใด
เด้ขายแล้ว
หมันแล้ว
<laughs> ขายสองตัว
ไปขาย นี่บ่
อีเตี้ยเตี้ยนั่นล่ะ กับอีนางหนึ่งขายไปแต่เช้าพุ่นอันนี้ของห้อยอื้อ
หลายปานใดล่ะ
หมื่นกับห้าร้อย
หมื่นกับห้าโอ้เบิ่งงัวหมื่นกับห้าร้อยกันนะพี่น้อง
หมื่นกับห้าร้อย
ครับ ราคาเนื้อพี่น้อง
ตัวหนึ่งงัวเลี้ยงงัวแมงงัวงามเพิ่นเอาไปแล้ว
หมื่นห้าร้อย
อันนั้นของห้อยอื้อนี่ตัวสูงสูงนี่ก็หมื่นหกห้าร้อย
ฮะ
นี่ของห้อยอื้อนี่หมื่นหกห้าร้อย
นี่ เบิ่งงัวหมื่นหกห้าร้อยพี่น้องโอ้โห
เพิ่นก็ซื้องัวคือเพิ่นนี่เพิ่นมาจูงเอาแล้วนี่
โอ้
ผู้ซื้อผู้ซื้อ
นี่บ่ผู้ซื้อ
บ่ถือกอีหลีนี่บ่ซื้อแล้วนี่เพิ่นนี่เด้อ
อ่า
คู่นี้เขาจะเอาหกพัน
หมื่นหกห้าร้อย อันนี้หมื่นกับห้าร้อยพี่น้องให้เบิ่ง
อันนี้หมื่นกับห้าร้อยนั่น
เบิ่งราคาซื้อขายกันอยู่สนามครับอยู่ตลาด
โอ้ยมีฮอดตัวเลขพร้อมเด้เดี๋ยวนี้
ครับ
หมื่นห้าร้อยเอาเงินหมื่นห้าร้อยอีดีเด้อ
เออเจ้าสิให้หมื่นพันหนึ่งข่อยก็เอาอยู่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงครับสถานการณ์มื้อนี้หมานไป
สถานการณ์บ่ตึงเครียดปานใดจ้ะ
แสดงว่าพอได้ขายอยู่มื้อนี้
ได้ขายอยู่ ห้าตัว
อืมเป็นเป็นงัวเนื้อบ่ครับหรือ
งัวเนื้อน้อยเลยค่ะ
โอ้
เมื่อนี้เอาของน้อยมา
ร้อยนี่เนาะ
แมนพระเจ้าซื้อดีเลย
ครับ
เหลือสองตัว
เหลือสองตัวเปิดเท่าไหร่แล้วครับซ้ำนี่เหลืออยู่นี่
ไอตัวละสิบสามห้าร้อยจ้ะ
เป็นราคาเปิดเนาะครับเนาะอ่ะ งัวเนื้อครับพี่น้อง
ต่อบ่บ่ค่อยได้หลายดอกจ้ะเพราะงัวน้อยเขาบ่พานหลาย
ครับผู้น้อยก็สูงอยู่ประมาณร้อยยี่ครับพี่น้อง ผู้น้อยมัน ผู้น้อยแก่อยู่พี่น้องแต่ว่ามันตัวน้อยงัวออกไทยครับ เนื้อแข็งๆครับงัวไทยแล้วก็เล่เนาะ
ค่ะเล่เปิดซ้ำกันค่ะที่สามห้าร้อย
สิบสามห้าร้อยครับพี่น้อง
ค่ะ
โอ้เนื้อเนื้อครับพี่น้อง
สายนี้
สูงก็สิประมาณร้อยยี่สิบบวก
ไอราคาย่อมเยาวเบิดมืด
สิบสามห้าร้อย
ค่ะมือละตัวข้างเคียงกันเลย
อ่ะ เหลืออยู่ เหลืออยู่สองตัวนี่
โอ้นี่นี่ นี่นี่อีนางน้อยค่ะนี่
โอ้นางน้อยก็มีพี่น้องงัวเลี้ยงตัวนี้เอา
ค่ะนี่ ค่ะไอ้นี่เจ็ดพันห้าค่ะ
สวยสวยตัวนี้ หลักพัน
ค่ะเจ็ดพันห้า
ในห้องพานบ่หรือมองเอาตัวนี้
อันนี้หนูหนูเสียเอาเลยจ้ะ
เจ็ดพันเนาะ
เจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้าเป็นราคาอยู่สนาม
ค่ะมันตนโตดี
ครับถ้าได้ส่งไก่กะอาจจะได้คุยกันจักหน่อยครับ
ค่ะ
เครื่องดำเด้อพี่น้องนางน้อยตัวนี้ ติด เอ่อ หางนี่ออก เป็น ขาวๆจักหน่อยอาจจะติดเล่เด้อครับพี่น้องอ่ะ
ค่ะ มันมันบ่ดอกดอกหางมันหาแต่ว่าเพิ่นเป็นสี
เป็นเป็น ลูกผสมเนาะเป็นเล่มั่นครับพี่น้องนี่อ่ะ
แมนแมน จบอยู่จ้ะ
ครับสวยครับตัวนี้เจ็ดพันห้า
เจ็ดพันหาค่ะขายแม่มันออกไปว่าหาเหลือลูกมัน
โอ้ แยกแยกแม่เพิ่นออกไป
แยกแม่มันออกแล้ว
ครับ
แยกแม่มัน
เจ็ดพันห้าซุ้มนั่นสิบสามห้าร้อย
ที่สามห้าร้อย
ครับผม อ่ะเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดหกสอง
แปดหกสอง
หกหนึ่งสามสอง
หกหนึ่งสามสอง
ค่ะค่ะ
ใจนั่นฟาร์ม
ค่ะค่ะ
ครับผมอ่ะขอบคุณครับผมครับผม
ใช้บริการค่ะ
สวยๆครับตัวนี้ผู้งบบ่หลายเอา นางน้อยสวยๆไปเลี้ยงครับตัวนี้ อ่ะฝากพี่น้องครับผม
เจ้ามัก
บ้องบ้องมันบ่มีปัญหาบ่ล่ะตัวนี้ บ่มีหยังแม่นบ่ ครับ เอ๋อ พอพันใหญ่ครับพี่น้องสูงประมาณร้อยหกสิบบวกครับตัวนี้ อายุ สามสี่ ปี ครับสายเท่าโบสครับพี่น้องแข้งขาบักใหญ่ เปิดอยู่เท่าใดก่อน
เปิดสี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้า ต่อได้บ่
ต่อได้จังน้อย
อ่ะคุยได้อยู่เนาะครับผม มีจักตัวพ่อแพงมานี่
สี่ตัว
ทั้งพุ่นกับแม่นบ่
คุณกับแม่นสองเถิง
เออผู้น้อยนี่เท่าไหร่ครับเปิดเท่าไหร่
เปิดผู้น้อยเปิดตัวละสิบสองห้าร้อย
หมื่นสองห้าร้อยครับพี่น้องสายขุนทั้งนี้ ครับโค้งสร้างดีแต่ว่าตกน้ำเลี้ยงจักหน่อย สูงสิเกือบร้อยสามสิบอยู่พี่น้องสองผู้นี่ สิบเท่าไหร่ก็ล่ะ
ตัวละสิบสองห้าร้อย
สิบสองห้าร้อยมองเอาบ่หรือต่อได้อยู่นี่ก็ได้
ต่อได้จังน้อยบ่
คุยได้จักหน่อยครับผม
เพราะว่าราคานี่ ต่อได้ยังสองพันเนี่ย
<laughs> เอาเบอร์โทรนะพ่อแฟง
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
หนึ่งห้าสี่
หนึ่งห้าสี่
ศูนย์สองศูนย์สี่
ศูนย์สองศูนย์สี่
พ่อแผงหนองหลวงสว่างแดนดิน
พ่อแผง ครับผม ไอ้ บดบดนี่ได้ยินว่าทรงลูกแดงทุกตัวอยู่นี่
แดงทุกตัว
ครับ
บ่แดงบ่เอาเงิน
ครับ
ลูกมัน
ผลงานมีหลายตัวแล้วเพิ่นว่า งัว คอกงัวหยังแถวบ้านเพิ่นนั่นแหละเพิ่น
ว่าลูกคอกซ้ำนี่
ครับ งัวอยู่คอกเขาเจ้าเขาเจ้าจำเป็นเขาเจ้าก็เลยปล่อยออกมาครับตัวนี้ สายเท้าโบดทรงลูกแดงทุกตัวครับเล็บสวยตัวนี้พี่น้อง หนาๆครับ เอาฝากพี่น้องครับผู้ใดมักพอพันธุ์สาย เทาๆสายเท้าโบดครับเข้มๆ
เอาแต่ขึ้นมันไป
ขายซื้อนี่มือนี่
หมื่น
มันถือใจรถบ่เป็นหยังรับประกันให้เลยครับแม่
มันรับประกันแล้วแหละมันเป็นหยังดอกน่ะ
งัวนั่น มันบ่เป็นหยังงัวผมขายลูกมันออกหุ่นน่ะงัว
ลูกตัวบักใหญ่เนาะ
ก็ซื้อละหมื่นห้าร้อยหาบ่พออีกเลยเจ้า
โอ้ หาบ่มีดอกงัวนั่น
หมดตลาดก็ได้
เอามามาเขาสิเฮ็ดใหม่ให้
หมื่นห้าร้อยนึง
เอารถงัวตัวนี้ล่ะ ผมได้น้ำตัวอื่นซื้อได้ผมจะขายซ้ำนี่
ซื้อ ซื้อเบียร์แถมเราอีกจักป๋องก็ได้ตัว
คันบ่ได้น้ำตัวนั่นสี่ห้าหกเจ็ดร้อยตัวนี้ก็ขายบ่ได้นะช่วงนั้นมื้อเช้า
ครับ
โค้งกับบ่สุดบ่หยังมึงเนี่ย
มันบ่เพียงแต่เก่ามันขาย
อีบอยไปบ้านไหน มันทับประกัง
หมื่นห้าร้อยวัตินี่
ขึ้นรถพญารอดป่ะ
นี่แหละครับงวดหมื่นห้าร้อยครับเบิ่งให้ผมนะครับโอ้ยไปลงอ่ะยูทูบ
โอ้เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ต้อมได้ยังมาครับ
สวัสดีครับสบายใจมื้อนี้ได้ของงามมาครับหญิงว่างาม้กูมาเลยมื้อนี้
ครับผม นี่บ่ โอ พี่น้อง มาต้อมก็จัดมาโก้แถมมือนี่เบิ่งกันนะ สองแม่นางครับ
สองไม่นั่งครับ
แดงจึงครึ่ง สูงเท่าใดต้อมงัวเฮา
จะร้อยยี่ได้ครับ
ร้อยยี่สิบน่าจะบวกด้วยพี่น้อง เบอร์เรื่องชัดครับ เครื่องดำ
กับเครื่องดำมันคูหางลามพร้อม
เครื่องดำหางยาว ประกันตำนี้เนาะล่ะเนาะ
กันตำนี้ครับ
ครับงัวเลี้ยง เล็บสวยครับ โอ้หนาหนาครับตัวนี้
ง่วงยืนขวากไว้เลยครับง่วงตัวนี้ง่วงบ่ได้ปล่อยเลยเลยเลยง่วงหัวจะสนเข้า
สองแม่นางเขาเปิดแยกหรือเปิดเอ่อแพ็คคู่
เปิดแพ็คคู่เลยครับ
เปิดแพ็ค
แม่นแม่น
เปิดอยู่เท่าไหร่ล่ะ
เปิดไปซอกเก้าครับ
สองหมื่นเก้า
สองตัวเนี่ย
ถือตัวละ
ถึงตัวละสิบสี่ห้าร้อย
สิบสี่ปลายๆครับพี่น้องสิบสี่ห้าร้อย มองเอาหรือต่อได้อยู่คุยได้อยู่
ต่อได้นิดๆครับต่อได้นิดค่ารถค่าเรือกับคุยกันมันใกล้ไกลจังไดก็ได้
อ่ะ คุยกันได้เนาะ ครับผม ครับเอาเบอร์โทรละ
ใกล้กับพ่อยากศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
เก้าแปดหนึ่ง
เก้าแปดหนึ่ง
หนึ่งสามสามหก
หนึ่งสามสามหก
ครับผม
หอยต้อมมานอนนะครับเนาะ
ครับผมจังไดก็โทรมาเด้อครับเด้อว่านั่นโอ้เป็นตะเลี่ยงครับ
อ่ะ ครับผม
จะเก่าขายหอดเศร้าเอ็ดเศร้าสองหมดเลย
อ่ะ ครับผมเอาขอบคุณหลายๆต้อม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับโอ้สวยครับพี่น้องถือแดดแดดออกแห้งเหลี่ยมมองๆครับ ดูแลดีครับเจ้าของเก่าเพิ่น อ๋อฝากพี่น้องครับผู้ใดอยากได้งัวเลี้ยง ราคาก็โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตัวละสิบสี่สิบห้าพี่น้อง อ๋อเบิ่งงัวงามกันนะพี่น้อง
จะมือพูดว่าได้ไปไปเลย บ่ได้ไปนั่งเลยไปคนเกียนจะครับ
ครับ เอาเบิ่งงัวงาม แม่นางเนาะพ่อเนาะ ตัวแรกสูงประมาณร้อยสี่สิบกว่าครับพี่น้อง เครื่องดำ แข้งดำหูดำ เปิดเท่าไรแม่นางพ่อพวน
สองหมื่นห้า
สาวหาครับสองหมื่นห้า
หมื่นห้าพัน ตัวละสองหมื่นห้าราคาเดียวกันเด้อ
ซ้ำกันบ่ อ่ะตัวที่สองครับพี่น้อง สายหูจักหน่อยตัวนี้ เครื่องดำคือกัน สูงกันสิประมาณร้อยสี่สิบอยู่ครับตัวนี้ หนาขึ้นมาครับตัวนี้ แข้งดำเครื่องดำโบดครบเครื่องคือกัน สองหมื่นห้าเอายืนให้เบิ้งหน้าเบิ้งตาด้วยผู้สาว นี่พี่น้องแข้งดำดำสองหมื่นห้านะครับเนาะ อ๋อแผ่นหลังสวยครับตัวนี้หลังกว้างๆ สองหมื่นห้า อ่ะ จักตัวพ่อมื่อนี่
แต่มาสองตัว
สองตัว
ครับ
สองหมื่นห้าทั้งสองผู้ใดต่อได้ประกันตำนี้ให้
ได้ประกันทำนี้ครับ
ครับผมเอาเบอร์โทรครับผม
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
สามสามสองแปด
พ่อพวนสว่างแดนดินเนาะครับเนาะอ่ะขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
ทีมงานสว่างเขาบ่มาบ่มือนี่
โอ้ไปร้อยเอ็ดสารคามวัด้
โอ ยังหมอนตาวมาอยู่
เอ้ยไปรอบสองอีกแล้ว
<laughs> ครับผม เอาฝากพี่น้องครับผมมีสองตัวงัวงามทีมงานสว่างแดนดินเฮามือนี่ ใส่ ลูกขาวแม่แดง ครับ เอามางอโคมครับพี่น้องป้าดทรงลูก หนาตึบครับ
ลูกแรกสีแดง
ลูกลูกตัวที่ใดเพิ่นก็ละ
สอง
ลูกตัวที่สอง ลูก สูงก็สิประมาณร้อยยี่สิบห้าครับตัวนี้ แม่สิประมาณร้อยสี่สิบบวก อ่าสถานะแม่เป็นยังไงตอนนี้ ท้องว่างหรือยังไงแม่หรือทับแล้ว
ท้องว่างอยู่จ้ะ
ท้องว่าง
หลายรอบแล้วไม่ได้สม
โอ้ลูกพี่น้องเอ้ยทรงลูกไหมหนาตึบ เปิดอยู่ได้ล่ะคมลูกโตแม่
ห้า
ฮะ
สามหมื่นห้า
<laughs> ได้ยินแต่สิบห้า <laughs> สามหมื่นห้าเนาะราคาห้องต่อได้ ครับผมเอาลูกตัวแม่เอาแม่เครื่องดำอยู่บ่หมอน้ำตัวนี้ เครื่องดำเนาะครับเนาะ อ่ะเครื่องดำครับสูงดีร้อยสี่สิบบวกครับ สามหมื่นห้า มีอีกบ่ละหรือเบิดละ
เบิดแล้วจ้ะเหลือโคมหนึ่ง
อ่ะ เบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
เจ็ดสามเจ็ด
เจ็ดสามเจ็ด
สองสองเจ็ดหก
ยังก็
สองสองเจ็ดหก
สองสองเจ็ดหกอ่าทีมงานหมอน้ำเนาะครับเนาะน้องครีมแม่นบ่ ครับผมเอาขอบใจหลายละครับผมอ่ะฝากโคมลูกโตแม่ครับ น้องครีมเห็นเนาะ โอ้ลูกหนาตึบครับแม่นี่ เอาเบิ่งงัวงามครับของพ่อทิน พ่อทินงัวงามจัดมาแดงจึงคืงครับ แพ็คคู ตัวขวามือนี่สิใหญ่กว่าซ้ายมือจักหน่อยครับสูงก็สิประมาณร้อยสามสิบกว่า หางยาวครับเครื่องดำ ตัวที่แรกเปิดเท่าไหร่พ่อทิน
เปิดไว้ห้าหมื่นห้า
แพ็คคู่บ่
แพ็คคู่
บ่แยกบ่
แยก
แยกก็ได้ตัวที่แรกนี่เปิดเท่าไหร่พ่อ
เปิดไว้เท่าห้าตัวนี้เปิดไว้สามหมื่น
ตัวใหญ่เปิดสามหมื่น
ครับ
อ่าตัวน้อยเปิดสองหมื่นห้า ครับ สูงก็สิประมาณร้อยสามสิบอยู่ตัวนี้ก็ได้พี่น้องเครื่องดำ ถ้าถ้าแพ็คคู่เปิด ห้าหมื่น ลดได้หลายวันเถอะแพ็คคู่
บ่ได้ลดหลายลดหน่อยๆคือเขา
<laughs> ครับ <laughs>
เพราะว่าบ่ได้บ่อยากเว้าราคาหลาย
ครับ บ่กล้าเว้าแฮงย่านพี่น้องบ่กล้าต่อ
คันว่าราคาหลายมันบ่ผู้สนใจ
<laughs> ครับ
เอาราคาพ่อถูพ่อไถกัน
เอา อยากยกอยากแยกก็คุยกันเบิ่งอ่ะเบอร์โทรครับพ่อทิน
ครับ ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสามเจ็ด
แปดสามเจ็ด
สี่หนึ่งเก้าห้า
สี่หนึ่งเก้าห้า พ่อทินงัวงามสว่างแดนดินเนาะครับเนาะเอาขอบคุณหลายๆครับพ่อทิน
พ่อทีม ครับครับขอบคุณ
อ่ะฝากงัวงามครับผู้ใดหางัวงามช่วงนี้ เออเป็นตะเลี่ยงครับราคา จัดงัวไทยน้ำเอ่อมาบ่คุณยายคิดมื้อนี้ ลูก ตัวแม่
ลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่ยางคักครับพี่น้อง
แม่ลูกลูกแรก
โคมลูกตัวเมียลูกแรกลูกตัวเมียงัวไทยครับพี่น้องแม่ก็สูงอยู่ประมาณร้อยยี่ครับพี่น้องบวกลบ ตัวแม่เด้อพี่น้องน้อยๆนี่
เปิดไว้หมื่น ห้าร้อย
ราคาเปิดครับพี่น้องหมื่นห้าร้อยต่อแล้ว ถ้าเป็นราคาอยู่สนามก็น่าจะรอดหมื่นครับพี่น้องแต่ว่าอันนี้ถ้าได้ส่งกะ กะจังว่ากันเนาะอ่ะเปิดไว้หมื่นห้าร้อย มีคมเดียวบ่
ครับกับแม่นี่แหละครับ
โอ้แม่นางเนาะตัวนี้อ่ะสีมุมมุม
ครับแม่นาง นาง
ตัวนี้ก็สิสูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่แหละพี่น้องตัวนี้
เปิดไว้หมื่นห้าร้อยคือกัน
หมื่นห้าร้อยคือกัน แม่นางครับเครื่องดำ สายโบดโบดครับตัวนี้ เอาเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดห้าสี่
เจ็ดห้าสี่
หกศูนย์หกแปด
หกศูนย์หกแปด
ครับผม
ผู้ใหญ่คิดคำตะกร้าครับผมอ่ะขอบคุณหลายๆครับผู้ใหญ่
เขาจากอยู่พ่อยังคิด
อ่ะ ฝากกับ
เท่าไหร่ก็แม่ลูก
บ้องอย่าเอาเงินเลยบ่ เก้าพันเท่าไหร่ให้มันจะเดือ
ห้าพันบ่ได้
โอ้โห เบิ่งหอยวันไหนกันเด้อพี่น้อง คักแต่ลูกน้อยๆนี่พี่น้อง
ลูกพี่
ฮะ
จะให้เขาได้ล่ะ
ใหญ่เพิ่นหก
แดงก็ยาลูกพี่เขาตีเนื้อทั้งเขา
ใหญ่เพิ่นหกพัน
บ่
ห้าพัน
คิดว่าว่าได้ใจอะนะ มันห้องสามหมื่นกว่า
ครับ
คนเห็นเงินเนาะลูกพี่เนาะ
ลูกตัวแม่เนาะ ครับ
คือแตะกอนแมนอยู่
ของของผู้ใดเนาะ
แม่นหัวใหญ่
เออเขาไปซื้อให้
เพิ่นว่าสามหมื่นนี่ครับ
นี่บ่
แม่นบ่ สามหมื่นบ่
บ่แล้ว
ฮะ เฮ้ย
<laughs> จะไปใส่
แพงบ่ สิบห้าจะซื้ออยู่บ่
นะ
สิบห้า
หลอดสิบห้ามาหน่อยๆซื้ออยู่
เนี่ยอุ้ย
อ่า สิบห้าวันอันถือแล้ว <laughs> ยังว่ารอดสิบห้าอีกอยู่
มันว่าข่อยเด้ข่อยก็ซื้อดิ
เท่าไหร่ มึงเอาดีๆมึงเอาอย่างเงี้ยเขาจะได้ยินมึงได้
ตายลูกแรกนะครับเนาะ ซื้อมาแล้ว
โอมลูกโตแม่ครับ น่าจะลูกแรกพี่น้อง อ้าว บ่ห่วงลูกตัวล่ะ ครับ สวยครับ ครับลูกน้อยๆบ่ห่วงลูกครับตัวนี้ ลูกตัวแม่ ลูกตัวแม่ก็สิประมาณเดือนกว่านี่แล้วนี่
เดือนนี้เนาะครับ
ครับ ทรงลูกโก้ครับ <laughs> แม่ก็สูงอยู่ประมาณร้อย
ร้อยเศร้าหาร้อยเศร้าหาครับ
สามสิบ ร้อยสห้าบวก
บ่ฮอดสามสิบเท่า
ครับร้อยสห้าบวกครับพี่น้องตัวนี้ อาจจะร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดประมาณนี้แหละพี่น้อง
นั่นละ
ครับเครื่องดำ
เอาเป็นจังไดก็คือเว้าคือคนผิดกันแท้ล่ะ
ไอ้เหี้ยเขาว่าไก่แล้วมือนี่ระเบิด
ของเจ้าอยู่บ่
นะ
ของเจ้าอยู่บ่คมนี่
จ้ะ
เปิดเขาเปิดเท่าไหร่ก็ครับคมนี่
สามหมื่นจ้ะ
สามหมื่นเนาะ ราคาห้อง ต่อได้ มีเบอร์โทรบ่อันคุณแม่ แม่ห้อย
โทรนี่มันมีบ่น้อ
เปิดไว้สามหมื่นราคาขายได้ไหนแม่
เอาหมื่นกับเอาหมื่นกับสองร้อยเพราะได้ซื้อเหล้า
มักบ่ตรง
กินนั่น
พอเอาอยู่นี่สามหมื่นน้ำแกให้ค่อยมาน้ำ
มีเบอร์โทรบ่ล่ะ
เศร้าได้ไหนครับ
ฮะ
มีเบอร์โทรบ่เนาะพี่น้องทางไกลสิได้รุ่นน้ำกันบ่เนาะ
ย่านมันบ่มีเบอร์โทร
บ่มีเนาะครับเนาะ โอ้ยพี่น้องทางไกลเพิ่นบ่มีเบอร์โทรครับผม คุณแม่หยังเนาะครับเนาะ
เบอร์โทรศูนย์หกหนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดสามห้าสี่สี่
ศูนย์ เอาอีกจักบาทด้วยครับ
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดสามห้าสี่สี่แม่วาดจ้ะ
แม่ว่าเนาะครับเนาะ
จ้ะ
อยู่อำเภอใดฮะของเขา
โทรคำตะกร้าจ้ะ
คำตะกร้าเนาะครับเนาะ
จ้ะ
เอาพี่น้องทางไก่โทรมาคุยเบิ่งต่อได้เปิดไว้สามหมื่นนาะครับเนาะ
จ้ะ
อ่าลูกตัวเมียครับพี่น้อง ลูกแรกครับ แม่สูงประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด อ๋อทรงลูกงามครับแม่นี่เปิดไว้สามหมื่น ห้อยมาให้กัน <laughs> สิบหากับหลอดสิบหาสั่นวะ ก็ประกาศจุดยืนเนาะครับสบายใจฟาร์มเขาประกาศจุดยืนว่า บอสนับสนุนครับบอส่งเสริม บอครับนโยบายนี่ แล้วก็ฝากพี่ฝากน้องครับซอยๆกันเฮ็ดจังใดได้ก็ซอยกันครับ อ่าเพราะว่านิ่งเฉยก็ คนที่เดือดร้อนก็คือโตเฮาเกษตรกรคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเฮาเนี่ยพี่น้อง ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผมมาผมมาพ้อกันได้ทุกวันพุธครับทั้งสนามกุดละคำพี่น้อง อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครครับผมเอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ